หลังจากที่ผมไปชมหมู่พระพุทธรูปโบราณในวิหาร วัดกำแพงบางจากเขตภาษีเจริญกรุงเทพ ผมได้เข้าไปยังพระอุโบสถ ซึ่งมีภาพจิตรกรรมสวยงาม สันนิษฐานว่าจะเขียนขึ้นราวสมัยรัชกาลที่ 3 ถึงรัชกาลที่ 4 โดยด้านหลังพระประธานเป็นภาพไตรภูมิ ด้านหน้าพระประธานเป็นภาพพระพุทธเจ้าชนะมาร ด้านข้างตอนบนเป็นภาพเทพชุมนุม ระหว่างช่องหน้าต่างเป็นภาพทศชาติชาดก วัดกำแพงบางจากเป็นวัดเก่าแก่มาตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยา ตั้งอยู่ริมคลองบางหลวง มีการบูรณะหลายสมัย โดยครั้งสำคัญคงราวสมัยรัชกาลที่ 3 ถึงรัชกาลที่ 5 ครับ
ด้านหลังอุโบสถก็มีปรางคู่แล้วก็มีเจดีย์ด้วยอยู่ด้านหลัง รวมถึงถัดไปนะที่ริมคลองบางหลวงเนี่ยมีเจดีย์องค์หนึ่งอยู่ที่บ้านศิลปิน ตอนนั้นก็เป็นร้านคาเฟ่ด้วยนะแล้วก็ขายงานศิลปะด้วยนะชื่อว่าบ้านศิลปินจะมีเจดีย์องค์หนึ่งก็น่าจะเป็นของวัดกำแพงบางจากนี่แหละ พื้นที่แถบนี้ก็จะ